BCAA นะผมเชื่อว่าสำคัญไม่ไม่น้อยไปกว่าโปรตีนเวย์โปรตีนเลย
แล้วกินต่อเนื่องไปเรื่อยๆ มีผลเสียต่อร่างกายมันปลอดภัยไหมมันมีข้อเสียไหม BCAA เนี่ยแล้ว BCAA นี่คนเป็นมังสวิรัติกินได้ไหมพี่ สวัสดีครับ กลับมาอยู่กับรายการ You Are What You Treat กับผมนัตตี้ณัฐชาติ นันทเทิมและวันนี้เราก็ยังคงอยู่กับพี่มิกเมื่อวานก่อนผมได้มีโอกาสคุยกับพี่พราวเรื่องโปรตีนที่เราคุยค้างกันไว้
จะอบรม ครับ อ่า
แล้วก็พี่พราวพูดถึงสิ่งที่เรียกว่า BCAA ครับพี่
อ่า
ในมุมมองของเทรนเนอร์คนออกกำลังกายและคนที่ดูแลลูก train ของเราเนี่ยคำว่า BCAA สำหรับพี่พี่ให้ความสำคัญกับมันขนาดไหน
BCAA นะผมเชื่อว่าสำคัญไม่ไม่น้อยไปกว่าโปรตีนเวย์โปรตีนเลย
เพราะอะไรพี่
เพราะว่าคือทำไมทำไมทำไม BCAA ถึงถึงสำคัญ BCAA ก็ย่อมาจาก Branched Chain Amino Acid มันคือกรดอะมิโนที่ร่างกายไม่สามารถผลิตเองได้เพราะฉะนั้นพอร่างกายผลิตเองไม่ได้แล้วก็ต้องหาหาทานจากแหล่งอื่นเพื่อให้ ตัวกรดอะมิโนตัวนี้เพิ่มเข้ามาในร่างกายเราได้เต็มประสิทธิภาพซึ่งกรดอะมิโนพวกนี้มันช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูมวลกล้ามเนื้อฟื้นฟูแรงฟื้นฟูกำลังช่วยซ่อมแซมทุกอย่างมันทำให้เรา
อ่าฮะ
recover ได้ดี
อ่าฮะซึ่งจริงๆแล้วอ่ะผมเนี่ยพอพี่พูดอย่างนี้เดี๋ยวคนก็ไปตามซื้อ BCAA กันใหญ่เลยผมอยากรู้ว่าเพิ่งเริ่มเงี้ยมันสำคัญเลยไหมหรือว่า
เพิ่งเริ่มสำคัญไหม
หรือว่าแบบว่าเฮ้ยต้องควรจะเล่นไปสักพักหนึ่งก่อนนะแล้วค่อยกินหรือว่ายัง่ไง
อา BCAA เนี่ยมันมันได้จากแหล่งโปรเอ่อแหล่งแหล่งอาหารด้านนอกแหล่งอาหารจากข้างนอกที่เราต้องกินเข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติคุณยังเพิ่งเพิ่งเริ่มต้นออกกำลังกายอย่างเงี้ยถ้าคุณทานอาหารหลักได้ดีแล้ว
ครับ โอเค
คุณทานอาหารเสริมได้พอดีบ้างแล้วโปรตีนได้ดีแล้วในช่วงแรก BCAA อาจจะยังไม่จำเป็นหรือยังไม่สำคัญก็ได้
แล้วเมื่อไหร่ที่เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ย BCAA น่าจะเริ่มกำลังจำเป็น
เมื่อไหร่ นี่ นี่แหละพอเวลาที่เราเข้าโปรแกรมเราเข้มข้นมากขึ้นอ่ะถูกไหมเราฝึก่โปรแกรมที่มันเข้มข้นเราใช้แรงเยอะเราต้องการการ
อา
recover เยอะ BCAA เนี่ยมันเป็นตัวที่ช่วยทำให้เรามีประสิทธิภาพในการซ่อมแซมฟื้นฟูแล้วก็ทำให้เรามีแรงในวันต่อไปได้มากขึ้นพี่นัตตี้ลองคิดดูเรามีแรงเยอะเล่นได้ร้อยกิโลเลยแต่ร่างกายซ่อมแซมไม่ทัน
เพราะมันต้องออกพอเริ่มออกกำลังกายมันต้องออกเรื่อยๆ
ถูกต้องมันอาจจะมีอาการบาดเจ็บปวดเมื่อยเป็นเรื่องธรรมดา
ครับ
นึกออกไหมร่างกายเราอาจจะซ่อมแซมไม่ทันหรืออะไรก็แล้วแต่โปรแกรมเราหนักมากเออเราก็อาจจะฝึกต่อเหมือนเดิมอีกโปรแกรมหนึ่งซึ่งเราเมื่อวานเรายังเล่นได้ร้อยอยู่เลยวันนี้อาจจะ
อ่า
drop ไปแล้วเหลือแปดสิบละ
อันนี้เราพูดถึงผู้ชายที่เล่นน้ำหนักเป็นร้อยอ่ะแต่ผมคิดว่าจากประสบการณ์ของผมนะผมว่าภรรยาผมเนี่ยพอออกไปออกกำลังกายสมมติไปเวทเงี้ยเขาจะมีระยะในการในการเจ็บหรือปวดกล้ามเนื้อ
อ่า ก็อืม อืม อืม อ่า
นานกว่าเรา
ใช่
ซึ่งจริงๆแล้วผมว่าคำว่า BCAA กับผู้หญิงอ่ะโอ้ผู้หญิงหลายๆคนรู้สึกว่าโอ้ยมันของนักกล้ามฉันไม่ได้อยากกล้ามปูฉันไม่กินหรอกอะไรแบบนี้พี่ลองแบบให้ความรู้กับส่วนนี้กับผู้หญิงหน่อยได้ไหม
เออไม่จำเป็น เออ ถ้างั้นก็ต้องพยายามละลายความคิดตรงนี้ก่อนเนอะซึ่งจริงๆแล้วอ่ะอย่างที่บอกว่ามันคือกรดอะมิโนที่ร่างกายต้องการเพราะฉะนั้นถ้าคุณเติมกรดอะมิโน
อ่าฮะ
พวกนี้เข้าไปได้อะมันทำให้คุณสามารถฟื้นฟูร่างกายได้ไวขึ้นหมายความว่าถ้าคุณยังยังออกกำลังกายอยู่บ่อยๆเกือบทุกวันอย่างเงี้ยคุณตื่นมาคุณจะไม่รู้สึกขี้เกียจจะไม่รู้สึก
อ่าฮะ โอเค
feel แบบมันล้ากล้ามเนื้อมันเหนื่อยมันทรมานมันโอ๊ย
BCAA ช่วยอันนี้
กิน BCAA อ่ะมันช่วยฟื้นฟูอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอาจจะตื่นมากับความสดใสปวดเมื่อยบ้างเล็กน้อยแต่คุณพร้อมที่จะเดินหน้าต่อสู้กับการออกกำลังกายในวันต่อไปได้ง่ายขึ้น
อ่าฮะ ไปต่อ โอเคเพราะฉะนั้น BCAA กับกล้ามปูคนละเรื่องกัน
คนละเรื่องกันไม่ต้องเอามารวมเป็นเรื่องเดียวกันดีกว่าแยกกันไปเลยก็ได้จริงๆแล้วอะ
แต่บางคนบอกโอ้ยผู้หญิงจะไปออกกำลังกายให้กล้ามปูมันยากเอาแต่บางคนบอกเอ้ยแต่หนูก็เห็นนะแบบไปดูตามคลิปก็มีแบบผู้หญิงที่กล้ามปูเลยมัน
ยาก
มันมาจาก BCAA ไหมหรือไม่เกี่ยว
มันปัจจัยมันมีหลายอย่างอยู่แล้วซึ่ง BCAA มันเป็นหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ร่างกายเราพัฒนาได้ดีขึ้น
ครับ
ประสิทธิภาพในการพัฒนาของกล้ามเนื้อประสิทธิภาพในการฟื้นฟูร่างกายดีขึ้นเยอะอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องออกกำลังกายเพื่อกูต้องการล่ำ BCAA เหมาะกับผู้หญิงตัวเล็กๆก็จะเหมาะเลี่ยงไม่ได้ถ้าคุณจะไปออกกำลังกาย
ครับ
แล้วตื่นมามันจะมีอาการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อที่คุณออกหรือคุณจะล้าหรือจะเพลียอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
BCAA มันช่วยทำให้คุณสดชื่นมากขึ้นได้คือ BCAA มันมีในอาหารที่เป็นประเภทเนื้อสัตว์เนื้อวัวเนี่ยได้เยอะเลย
อ่า คือพี่ชอบกินเนื้อสัตว์อยู่แล้ว
เราเป็นคนกินเนื้อสัตว์อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยอาจจะยังไม่ได้ต้องกินเพิ่มเพิ่มหรือเสริมอ่าแต่ว่าถามว่าจำเป็นไม่จำเป็นนะถ้าคุณทานอาหารไม่เพียงพอทานเนื้อสัตว์ไม่พอ
อ่า ครับ
BCAA จำเป็นอยู่แล้ว
ครับ
อาจจะกินวันละหนึ่งสกู๊ปที่เขาให้มาก็ได้ช้อน
ครับ พอไม่แน่ใจว่าพูดถูกไหมเขาบอกว่าถ้าสมมุติว่ากินไม่ถึง recovery ไม่ถึงร่างกายก็จะเครียดด้วยป่ะครับพี่
ด้วยมันมันมันส่งผลพอร่างกายเครียดคือร่างกายหลั่งคอร์ติซอลออกมาถูกไหมเราเครียดเรานอนไม่หลับร่างกายมันก็ซ่อมแซมได้ไม่เต็มที่
โอเค
เออปวดเมื่อยโอ้โหนอนทำไมนอนพลิกซ้ายก็ปวดพลิกขวาก็ปวดยกขาก็ปวดเอ้ยยกขาได้นอนนะ
อ่า อ่า <laughs> ยืดเส้นตอนคืน
<laughs> เออเดี๋ยว โอเคมันปวดมันบางทีเราภาวะพะวงกังวลโอ้ทำไมมันเป็นอย่างนี้
อ่า
BCAA มันก็จะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ทำให้เราฟื้นฟูได้ดีมากๆแล้วก็เราใช้ชีวิตในวันต่อไปได้ง่ายขึ้น
บางคนดูอยู่ตอนนี้ B แบบโหสนใจ BCAA มากระหว่าง Whey กับ BCAA ให้พี่เลือกพี่เลือกอะไร
เป็นตัวเลือกที่ยากนะถ้าเอาหนึ่งอย่างที่จำเป็นก็คงต้องเป็นเวย์โปรตีนโปรตีนมันคือสิ่งที่เราต้องกินให้ถึงในแต่ละหนึ่งวัน
โอเค
แล้วมันยากกับยากมากๆกับการที่เราจะต้องมานั่งแทะไก่วันละโลสองโลมันเหนื่อยใช่ไหมเพราะฉะนั้นน่ะขออนุญาตเลือกเวย์โปรตีนดีกว่า
โอเค โอเค สำหรับพี่แล้วสำหรับใครที่พี่คิดว่าเขาถ้าคนประเภทนี้เลือก BCAA ดีกว่า
จริงๆอ่ะอย่างที่บอกเลยว่าทุกคนทานได้
อ่าฮะ
ต่อให้ต่อให้ออกกำลังกายเบาก็ควรจะต้องทานกล้ามเนื้อมันถูกฟื้นฟูถูกพัฒนาได้ดีมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยกินได้แต่อาจจะโปรดปริมาณที่ยังไม่ต้องเยอะมากจนเกินไปก็ได้
ครับ โอเค ดูแลตัวดูตัวดูตัวเองด้วย
เช่นกัน อ่าใช่ครับ
สุดท้ายนี้ครับพี่พี่ลองฝากถึงคนที่ตอนนี้เขากำลังดูเราอยู่เกี่ยวกับเรื่องของ BCAA ว่า เฮ้ยมันมีอะไรที่ต้องระวังไหมสำหรับการกิน BCAA
อืม หลายคนกังวลนะครับว่าเฮ้ยเวลากินพวกอาหารเสริมพวกเนี้ยเข้าไปมันจะมีผลอะไรกับร่างกายไหม
ใช่
ถ้าอย่างเป็นตัว BCAA นะ BCAA มันคือกรดอะมิโนที่ร่างกายต้องการ ร่างกายไม่สามารถผลิตได้นะ เราต้องทานเพื่อให้มีกรดอะมิโนพวกนี้เพื่อเรื่องของการฟื้นฟูเรื่องของการซ่อมแซมอะไรก็แล้วแต่
โอเค ครับ
ซึ่งเวลาที่เราทานหรือโหลดเข้าไปพวกนี้มันก็ดูดซึมเข้าไปใช้งานได้เลย
อืม
แทบจะไม่ผ่านกระบวนการการตับไตหรืออะไรพวกนี้
โอเค
ก็ไม่ต้องเป็นกังวล เพราะฉะนั้นเนี่ยเชื่อว่าทุกคนทานได้ออกกำลังกายเริ่มต้นอาจจะแก้ปวดแก้เมื่อยคิดง่ายๆนะเอาแบบไม่ต้องเป็นวิชาการเยอะเออเราก็จะได้สบาย
โอเค
fresh ออกกำลังกายง่ายขึ้น
โอเค
follow up ต่อได้ยาวๆ
อ่านะ
อ่าแบบนี้ดีกว่า
ผมว่าอันนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะมันเสริมขึ้นมาจากเวเหมือนต่อยอดขึ้นมาจากแรกเราเว
ใช่ ต่อยอด
แล้วก็มาสู่ BCAA นะครับในช่วงนี้ขอบคุณพี่มิกมากที่ให้ความรู้ในด้านของฟิตเนสแต่เดี๋ยวเราจะไป part ต่อไปจะไปคุยพี่พร้าวเนาะแบบลงลึกเลยว่าไอ้ที่พี่เขาพูดมาเนี่ยมันถูกไหม
ดี ลึก อ่า
แล้วมันใช่ไหมทางวิทยาศาสตร์แล้วพวกมันเหมาะกับเราจริงๆหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปกันต่อใน part ต่อไปนะของพวกเราเนาะกับ You Are What You Treat นะครับพอดแคสต์สุขภาพที่คุยเล่นแต่ได้เรื่องสวัสดีครับกลับมาสู่รายการ You Are What You Treat นะครับกับเรื่อง BCAA ใน part ที่สองครับกับคนที่ฝากเราเอาไว้ในครั้งที่แล้วที่เราคุยกันครับคือพี่พราวนั่นเองครับสวัสดีครับพี่พราวครับ
ครับ สวัสดีครับคุณนัตติ
คุยเรื่อง BCAA เมื่อกี้ผมได้คุยกับเทรนเนอร์มาประมาณหนึ่งแล้วเกี่ยวกับเกี่ยวกับการใช้ BCAA ในการออกกำลังกายแต่ผมคิดว่ามาคุยพี่พราวอยากจะคุยลงไปในเชิงลึก
ครับ
ลงไปในคำว่า BCAA ติดไว้ตั้งแต่คราวที่แล้วพี่คือคำว่ากิ่งมันหมายความว่าอะไรพี่
เป็นชื่อเรียกของสูตรโครงสร้างทางเคมีของเขาแล้วกัน ของสารตัวนี้ของของกรดอะมิโนตัวนี้ว่ามันเป็นคำว่า branched chain หมายถึงว่ามันเป็นโครงสร้างของกรดอะมิโนที่มีโซ่กิ่ง
อ่า
ซึ่ง มันคงไม่ได้มีเป็นเรื่องของเทคนิคเรื่องเกี่ยวกับรู้สึกไม่เกี่ยว เป็นแค่เป็นรูปแบบของเขาแล้วกันครับ
ครับ เป็นรูปแบบของตัวเขาเฉยๆในมุมมองของทางวิทยาศาสตร์ผมคิดว่าก่อนหน้านี้มันคงไม่มีการผลิตสิ่งนี้ขึ้นมาแน่ๆเลยไอเดียของการผลิตสิ่งนี้ขึ้นมามันคืออะไรวะพี่
เป็นรูปแบบของอะมิโนแบบหนึ่งนั่นเอง ต้องย้อนกลับไปก่อนว่ามันคืออะไรก่อนแล้วกันครับ
ครับ
BCAA มันคือกลุ่มของ amino acid เนาะกรดอะมิโนเนี่ยก็คือหน่วยย่อยที่สุดของโปรตีนที่ร่างกายเนี่ยดูดซึมไปใช้งานได้
ครับ
เวลาคุณกินเนื้อสัตว์คุณกินไข่กินนมกินเวย์เข้าไปเนี่ยคุณได้โปรตีน
ก็ได้อยู่แล้ว อ่ะ
แต่ไม่ใช่ว่าเรากินโปรตีนแล้วเอาโปรตีนไปใช้เลย
อ๋อ
มันต้องมีการย่อยให้มันเล็กลงก่อน
โอเค
อ่านะครับย่อยให้จนเป็นกรดอะมิโนถึงร่างกายถึงดูดซึมไปใช้ได้
โอเค
นะครับสำหรับ BCAA เนี่ยก็คือเป็นไอ้กลุ่มอะมิโนพวกนี้แหละ
ที่ถูกย่อยมาแล้ว
ใช่ครับ คืออะมิโนที่เป็นโปรตีนใช่ไหมอะมิโนที่เป็นโปรตีนมันมีอยู่ ยี่สิบ ตัวนะครับ ซึ่งไอ้ BCAA เนี่ยก็จะเป็น สาม ตัวที่อยู่ใน ยี่สิบ ตัวนั่นแหละ
แล้วเพราะอะไรเขาถึงคิดว่าเฮ้ยเราต้องมี BCAA แล้วทั้งที่เราก็มีโปรตีนอยู่แล้วแล้วทำไมต้องทำ BCAA ผงออกมาอีก
อะมิโนแต่ละอย่าง ยี่สิบ ตัวเนี่ยมันก็มีประโยชน์แตกต่างกันไป คือแน่นอนเรามองรวมๆคือโปรตีนนะซ่อมแซมเสริมสร้าง
ครับ
แต่ว่าจริงๆแล้วใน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 เชิงลึกอะแต่ละตัวมันก็มีประโยชน์เฉพาะเจาะจงของมันแตกต่างกันไปนะครับ ซึ่ง BCAA เป็นที่สนใจในกลุ่มที่ออกกำลังกายโดยเฉพาะกลุ่มที่สร้างกล้ามเนื้อหรือเล่นเวท
และไอ้สามตัวที่มีส่วนประกอบอยู่ใน BCAA คือตัวที่เขาเลือกมาบอกจากมี ยี่สิบ ตัว สาม ตัวที่เขาเลือกมาคืออะไรพี่
มันอยู่เป็นกลุ่มด้วยกันเขาเรียกว่าก็คือไอโซลิว Leucine Isoleucine แล้วก็ Valine สามตัว
Leucine Isoleucine แล้วก็ Valine สามตัวนี้
ใช่ครับเป็นอะมิโนสามตัว
โอเค แล้วเพราะอะไรเขาถึงต้องเอามาเหมือนกินประกอบคู่กันด้วยพี่มันช่วยมันส่งเสริมกันยังไงพี่
พอเราต้องการกลุ่มที่ต้องการสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยเขาต้องการโปรตีนสูง
ครับ
นะครับเขากินเวย์เนาะ
ครับ
เวย์เนี่ยไอสิ่งที่เขาต้องการจริงๆของเวย์ก็คือ BCAA นี่แหละ
อืม
นะครับเพราะมันคือกลุ่มอะมิโนที่มีเยอะในเวย์มันทำงานร่วมกันเพราะว่ามันไม่สามารถทำงานแยกกันได้ในการสังเคราะห์พวกกล้ามเนื้อพวกโปรตีนเนี่ยสามตัวนี้เขาจะทำงานเป็นสายโซ่เชื่อมกันมันไม่สามารถที่จะเรียกว่าไม่สามารถเลือกกินตัวใดตัวหนึ่งได้นะมันต้องกินพร้อมกันเพราะว่ามันจะมีหลักส่วนหรือ ratio ในการทำงานของมันอยู่เหมือนกับมันมาเป็นแพ็กเกจเป็นเพื่อนกันนะครับตัวทั้งสามตัวเนี่ยถ้ามันขาดตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยประสิทธิภาพในการสร้างกล้ามเนื้อหรือฟื้นฟูกล้ามเนื้อมันจะไม่ได้เต็มที่เหมือนการกินพร้อมกันสามตัวร่วมกัน
แล้วทำไมเขาไม่กินแต่ BCAA เลยพี่ไม่แบบกินแต่ BCAA ไม่กินโปรตีนเลย
ถ้าคุณกินแต่ BCAA คุณก็ได้อะมิโนแค่สามตัว
โอเค
และอีกสิบเจ็ดตัวล่ะ
โอเค
อ่ามันไม่ได้มีแค่นี้เนาะมันมีตัวอะมิโนที่เกี่ยวข้องกับการทำงานของร่างกายเต็มไปหมดแต่ถ้าเกิดคุณกินแค่สามตัวเหมือนกับคุณมีแต่พระเอกนางเอก
แต่ตัวประกอบไม่มีเลย เล่นกันอยู่สามคนเหงาเหงา
คุณสร้างอะไรไม่ได้หรอก
อ่า
แต่อาจจะทำได้มันทำไม่ได้ไม่มีผลอยู่แล้วมันนะครับต้องทำมันเป็นทีมเวิร์ก
อาหารทั่วๆไปที่มี BCAA เยอะ ถ้าบางคนบอกว่า โอเค ตอนนี้กินเวย์อยู่ แต่ว่าไม่พร้อมจะกิน BCAA อย่างเดียว มีอาหารอะไรที่มันมีพวกนี้เยอะไหมฮะ
จริงๆเยอะสุดก็เวแล้วแหละ
เอาเหรอ
นะครับ เยอะสุดก็เวแล้วแหละคือคือต้องยังไม่ลืมนะครับว่ามันคือมัน BCAA มันคือกรดอะมิโนคือโปรตีนเนาะโปรตีนอย่างหนึ่งเวเนี่ยมันให้โปรตีนอยู่ แปดสิบถึงเก้าสิบห้า เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ฟอร์มใช่ไหมฮะในขณะที่อาหารอื่นคุณได้โปรตีนโปรตีนรวมเนาะเต็มที่ก็ยี่สิบ ยี่สิบห้า
ครับ
แค่โปรตีนรวมมันยังน้อยเลยแล้ว BCAA มันเหลือแค่ไหน
ครับ อันนี้มันเหมือนแบบเสริมในเสริมอีกที
ครับ
คือกินเวย์เสริมโปรตีนแล้ว
อืม
แล้วกิน BCAA เสริมเข้าไปอีก
อ่า ใช่ครับเพราะว่ากลุ่มที่ต้องการสร้างกล้ามเนื้อจริงๆหรือเล่นออกกำลังกายหนักๆจริงๆเนี่ยคือกินจากเวย์อย่าลืมนะเวย์มันคือโปรตีนมันต้องไปย่อย
ครับ ครับ
ถึงจะได้มาเป็นอะมิโนแล้วดูดซึมเข้ามาใช้เวลานานกว่า
ครับ ครับ
นานกว่าเวย์โปรตีนอาจจะดูดซึมเร็วกว่าโปรตีนทั่วไปแล้วแหละแต่มันก็ยังใช้เวลานานกว่า
ครับ
ในขณะที่ถ้าเป็น BCAA เป็น amino acid เป็น single amino acid เนี่ยมันดูดซึมเร็วมากไม่ต้องย่อยไงกินเข้าไปแล้วร่างกายดูดซึมไปใช้เลย
โอเค
มันก็ทำงานได้ไวกว่า
ใช้แรงหรือออกกำลังกายประมาณไหนถึงในในมุมของนักวิทยาศาสตร์เนาะว่าว่าเฮ้ยประมาณเนี้ยคุณควรเริ่มกิน BCAA ได้ละ
พวกเล่นเวทนะครับ
พอเริ่มเล่นก็กินได้แล้ว
ง่ายๆเลย ใช่ครับ
คือเริ่มเล่นก็กินได้เสริมเข้าไป
จำเป็นละ
ถ้าสมมติโอเคทุนทรัพย์คุณได้
ใช่ครับ
ถามพี่พร้าวเลือก เวย์ก่อนหรือ BCAA ก่อน
ถ้าถามผมเริ่มต้นเราควรจะเริ่มจากเวย์ก่อน
เวย์ก่อน
ใช่
แล้วก็ค่อยเติม BCAA เข้าไปถ้ารู้สึก
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไม่ทันใจแฮะ
ใช่ครับ คืออย่างน้อยเนี่ย เวย์ เวย์คือโปรตีนพื้นฐานอะมิโน ยี่สิบ ตัวต้องมีให้ครบก่อน
ครับ
คือร่างกายคุณถ้าสารอาหารไม่ครบเนี่ย คุณจะไปเสริมอะไรมันก็ไม่มีประโยชน์ละเพราะ
โอเค
fundamental คุณไม่ไม่แข็ง
โอเค
อ่า แต่ถ้าเกิด โอเค fundamental คุณเติมแล้ว อันนี้คือ top up
โอเค
เพื่อวัตถุประสงค์เฉพาะการออกกำลังกายเพื่อสร้างกล้ามเนื้อมันคือการทำลาย เอ่อ ออกกำลังกายคือการทำลายกล้ามเนื้อแล้วสร้างใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีพื้นฐานพอที่จะสร้างกล้ามเนื้อแล้ว หมายถึงพวกอะมิโนทั่วๆไป แต่จะให้มันใหญ่ขึ้น BCAA top เข้าไป อย่างเงี้ย
มันมีข้อเสียไหมพี่ คือมันมีแบบข้อเสียของมันที่แบบเราควรจะต้องระวังมันปลอดภัยไหมมันมีข้อเสียไหม BCAA เนี่ย
คือคือถ้าเลือกมาจากโรงงานผลิตที่มีมาตรฐานเหมือนเวย์แหละครับ ถ้ามันมีมาตรฐานที่ที่ที่มั่นใจได้ อย จี เอ็ม พี เอช เอ ซี พี ไอ เอส โอ พวกเนี้ยคุณก็จะมั่นใจในผลิตภัณฑ์มันได้แหละ
โอเค
นะครับ เพราะว่าเอาพูดตรงๆ ถ้าเราจะบอกว่าอะไรที่มันดีไม่ดีเนี่ย เราพูดจากที่เห็นไม่ได้ มันต้องไปวิเคราะห์ แล้วใครจะมานั่งไปส่งวิเคราะห์ที่แลบล่ะ
อ่าฮะ
ใครจะไปรู้ว่าต้องส่งอะไรยังไง โอ้มันลำบากงั้นต้องก็ต้องเราก็ต้องเชื่อมั่นในผู้ผลิตแหละ
โอเค โอเค เดี๋ยวผมค่อยพาไปคุย
นะครับ
part ต่อไปในเรื่องของแบบบทวิเคราะห์ลงลึกหรืออะไรแบบนี้อีกทีว่าโรงงานแล้วมันผลิตเดี๋ยวค่อยพาไปแต่ขอถามก่อน
ครับ อ่า ครับครับ ครับ
แล้วอย่างคนที่อ่ะอายุเยอะต้องกินไหม BCAA
มันจะเป็นโจทย์เดียวกันเลยว่า ถ้าคุณกินอาหารได้น้อยลง มันก็เริ่มจำเป็นละ
โอเค เพราะแปลว่าโมโมเลกุลมันเล็กกว่าเวย์
อ่ะใช่มันดูดซึมง่ายกว่า
โอเค
แล้วทีนี้ถ้าคุณสูงอายุแล้วมีปัญหาเรื่องแพ้โปรตีนนม
อ๋อ
มีปัญหาเรื่องแพ้น้ำตาลแลคโตสอะไรอย่างเงี้ย เขาไม่สามารถกินพวกนมวัวได้ถูกไหมครับ
โอเค
คุณคุณจะกินได้ก็เป็นโปรตีนพืชซึ่งโปรตีนพืชเปอร์เซ็นต์มันก็ต่ำแล้ว
ครับ
BCAA ก็ยังน้อยกว่าอีก
ครับ
คุณก็สามารถเสริมกรดอะมิโน ไม่จำเป็นเฉพาะ BCAA เนาะใช้ว่าอะมิโนแล้วกัน หลายๆตัวอย่างเช่นตัว BCAA ลงไปด้วยได้นะครับ เพราะว่ามันจะได้เหมือนกับเป็นการเติมเต็มสารอาหารให้เขาได้แบบให้ให้ผู้สูงอายุเนี่ยได้ครบถ้วนจริงๆ
แล้ว BCAA นี่คนเป็นมังสวิรัติกินได้ไหมพี่ เพราะว่าอย่างบางคนแบบบางคนเขาเป็นมังสวิรัติเขากินผัก บางคนกินนม บางคนไม่บางคนก็ไม่กินนมด้วย เพราะฉะนั้นเขาก็เลยไม่กินเวย์
จ้าอ่ะพวกเจไม่กินนม
เออบางเอ่ออะไรใช่ไม่กินนม
วีแกนไม่กินนมอะไรเงี้ย อ่า
แล้ว BCAA เนี่ยยังนับเป็นนมไหมพี่
ไม่ไม่นับละนะครับ คือตัว branched chain amino acid เนี่ย มันไม่ได้สกัดมาจากนมวัวละ
เอาเหรอ
อ่า มันจะมาจากการ fermented หรือการหมักโดยจุลินทรีย์
โอเค
อ่า แหล่งก็คือเป็น vegetarian นี่แหละ
จริงๆ BCAA เป็น vegetarian เหรอพี่
คืออะมิโนที่เป็น vegetarian มันมีครับ มันก็มีอยู่ด้วยการจะมาจากพืชเลยก็ได้ หรือว่าจะมาจากการที่ใช้จุลินทรีย์หมัก
ครับ
อ่า อะไรอย่างเงี้ย
ผมเห็นเวลาเวลาเราเราเห็นกระปุก BCAA มันจะกระปุกเล็กกว่าเวนี่บึ้มเลย BCAA กระปุกเล็กนิดเดียว ปริมาณอ่ะอย่างบางคนฟังเราอยู่อาจจะเฮ้ยงั้นเฮ้ยฉันกิน BCAA จำนวนเท่าเวเลยได้ไหม
คุณก็จะขาดอะมิโนอ่ะ
ซึ่งมันไม่ควรใช่ไหมมันควรจะต้องให้ครบแล้วใส่อันนี้เข้าไปเสริม
ตัวอื่นอีกอีกสิบเจ็ดตัว ใช่ครับ ใช่ครับ คือโปรตีน เวย์มันคือโปรตีนที่เป็นแหล่งโปรตีนที่ให้อะมิโนครบ
โอเค
ทุกการทำงานทั่วร่างกาย
โอเค
แต่ถ้าเกิดคุณกินแค่ BCAA อย่างที่บอกว่ามันมีแค่สามตัว และอีกสิบเจ็ดตัวมันก็จำเป็นไม่ใช่ไม่จำเป็น แล้วร่างกายไม่ได้รับ
โอเค
อืม
ก็คือยังไงซะจริงๆสำคัญที่สุดคือกินอาหารหลักให้ครบ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ถ้าเกิดสมมุติอาหารหลักไม่พอเหมือนเหมือนอี
อา
พี ที่แล้วที่เราคุยกันก็คือเสริมเวย์โปรตีนเข้าไป
ใช่ๆ ๆ ๆ
แต่ว่าถ้าบางคนกินเวย์ไม่ได้จะเสริม BCAA เข้าไปก็ไม่มีปัญหาแต่ให้นับว่ามันคืออาหารเสริมที่เสริมมาจากอาหารหลักที่เรากินอาหารหลักได้ดีอยู่แล้วหรือแบบเรากินครบแล้วขาดอยากจะเพิ่ม
ใช่ครับ อืม ใช่ครับ เพราะว่าโปรตีนเนี่ย ถึงคุณจะกินนมไม่ได้ แพ้นม คุณก็สามารถกินพวกถั่วได้ ถั่วมีหลายประเภทเนาะ ถั่วลันเตา
ครับ
ถั่วเหลือง เป็นพวก concentrate มันมี เพียงแต่ว่าเราอาจจะรู้สึกว่าพวกนั้น BCAA มันไม่เยอะ
ครับ
ก็แค่เติมมันเข้าไป
แล้วกินต่อเนื่องไปเรื่อยๆมีผลเสียต่อร่างกายไหมพี่
ถ้าตัว BCAA เองนะครับ มันก็คือกรดอะมิโน ก็คือเป็นกลุ่มโปรตีน ซึ่งปกติโปรตีนเนี่ยร่างกายเรากินได้เยอะอยู่แล้วล่ะ
โอเคมันก็ธรรมดา
ถ้า ถ้าร่างกายปกติ หมายถึงตับไตไส้พุงคุณปกติเนาะ
โอเค
อวัยวะภายในปกติ คุณกินเยอะ คุณดื่มน้ำ มันก็แค่ขับออกทางปัสสาวะ
โอเค
แต่ถ้าเกิดแน่นอนถ้าคุณมีปัญหาอยู่แล้ว หมายถึงมีปัญหาโรคไตอะไรเงี้ย อันนั้นคุณต้องจำกัดละ
มาเจาะที่นี่ดีกว่าว่าโรคประจำตัวอะไรที่เออไม่ไม่ไม่ควรกิน
คือหลักๆเลยเนี่ยต้องบอกว่าไต คือ คืออาหารเสริมทุกตัว ถ้าร่างกายคุณปกติ คุณกินเพื่อร่างกายไม่ให้มันผิดปกติ คุณกินได้อยู่แล้ว
โอเค
แต่ถ้าเกิดร่างกายคุณผิดปกติอยู่แล้ว คุณต้องระวัง
ครับ ครับ
ถ้าตับคุณมีปัญหา คุณดูว่าต้องกินอะไรได้ ถ้าไตคุณมีปัญหา คุณจะกินอะไรได้ อย่างพวกโปรตีน กลุ่มโปรตีนอะมิโนพวกนี้ ไตจะเป็นตัวที่ทำงาน ทำหน้าที่ตรงนี้ในการขับออก
โอเค
ถ้าคุณมีโรคไตคุณอะไรอย่างเงี้ย คุณก็ต้องระวังละเพราะคุณหมอก็จะให้คุณ
โอเค
control โปรตีนอยู่แล้ว
โอเคฮะ
มันก็จะสอดคล้องกันเท่านั้นเอง
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วผมคิดว่าเวลาพวกเราเนาะเราเป็นแบบผู้บริหารเงี้ยหรือว่าอายุประมาณสักสามสิบบวกบวกเนี่ยเริ่มขึ้นไปผมคิดว่าต้องมาตรวจกันหน่อยว่าเวลาเราไปตรวจสุขภาพประจำปีแล้วบางทีส่วนใหญ่หมอจะโฟกัสเบาหวานน้ำตาลความดันเนาะลองไปดูพวกค่าตับค่าไตด้วยว่า
อ่าใช่
บางทีเขาเหมือนผมคิดว่านะบางทีสมมุติบอกว่าห้าคะแนน
อืม
อาจเป็นระดับค่ากลางแต่ถ้าหกคะแนนเนี่ยหมอจะเริ่มเตือนแล้วนะแต่บางทีเราอยู่ห้าคะแนนเนี่ย
ครับ
ผมว่ามันก็ไม่น้อยนะแต่เขาบอกอ่ะยุงยังอยู่ค่ากลางก็แปลว่า
อือหือ
ไม่ไม่แต่ก็เริ่มสูงแล้วนะแต่ไม่ต้องพูดแล้วกันไปพูดอันอื่นที่มันสูงผมคิดว่าถ้าใครที่ดูเราอยู่หรือว่าไปตรวจสุขภาพนะครับลองถามทุกตัวเลยนะว่าอันเนี้ยที่บอกว่าเออยังปกติมันเป็นปกติในเกณฑ์มาตรฐานหรือปกติในเกณฑ์เริ่มสูงแล้วเพราะบางทีเราไม่รู้ตัวเนาะเฮ้ยไม่เห็นมีใครพูดเรื่องเอาที่ผ่านมาหมอไม่เคยพูดเรื่องค่าไต
ใช่ครับ ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่
ของเราเลยเพราะโอเคมันอยู่ระดับแบบปิ่มแหละแต่มันปิ่ม
อืม ปกติอะ อยู่ในเลนจ์
เออมันเป็นปกติ
แต่เป็นตัวบนละ ตัวบนละ
เออปกติปิ่มน้ำอย่างเงี้ยแล้วเราไปกินแบบนี้เสริมเข้าไปเราคิดว่าเอ้ยไตฉันปกติตับฉันปกติเพราะฉะนั้นตรวจสุขภาพมาอย่าลืมถามเจาะลงไปนิดนึงว่าเฮ้ยของผมที่บอกว่าปกติเนี่ยเป็นปกติแบบปกติแบบสูงปกติแบบกลางหรือปกติแบบธรรมดาธรรมดาเพื่อจะได้จะกินอาหารเสริมหรือว่าจะกินอะไรก็ตามก็จะได้สบายใจมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นโปรตีน
อ่า
BCAA ก็จะสบายใจมากขึ้นด้วยอะไรเงี้ยฮะ
ใช่ครับ ซึ่งถ้าเรามีข้อสงสัยตรงนั้นเนี่ย อาจจะขอตรวจเพิ่มเฉพาะในส่วนนั้นซ้ำอีกทีก็ได้
โอเค
เพราะผลมันอาจจะมี vary นิดหน่อยอะไรเงี้ยเพื่อความสบายใจ
ครับ ผมว่าอะไรพวกนี้เป็นสิ่งที่ ต้องต้องรู้นะ เพราะว่าเวลาจะเลือกกินอะไรเข้าไป
อ่าใช่ใช่
เพราะเหมือนที่บอกว่ากินโปรตีนเสริม นี่ก็ก็เสริมแล้วนะ
มันคือเสริม
แล้ว BCAA เสริมเข้าไปอีก มันเป็นเสริมในเสริมนะถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ตรวจสุขภาพมาก่อนแล้วปริ่มน้ำแล้วแล้วเสริมเข้าไปทีนึงก็หนักแล้วนะแล้วเสริมไปนี่เข้าไปอีกนะ
อืม ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นตรวจค่าไตกันดีๆนะครับทุกคน
ครับ
นะสุดท้ายแล้ว ก่อนที่ผมจะพาไปลงลึก พี่พร้าวอยากบอกอะไรกับคนที่ตอนนี้ดูเราอยู่รู้สึกว่าเฮ้ยผมเริ่มสนใจอยากจะซื้อ BCAA มากินละ
สำหรับ BCAA เนี่ยก็ถ้าเป็นส่วนใหญ่นะครับคนที่สนใจน่าจะเป็นกลุ่มนักกีฬาคนที่ออกกำลังกายอยู่แล้วแหละนะครับเพราะประโยชน์หลักๆของมันก็คือลดความอ่อนล้าของกล้ามเนื้อ
ครับ ครับ
กับช่วยเกี่ยวกับเรื่องของฟื้นฟูกล้ามเนื้อให้มันกลับมาพร้อมกับการออกกำลังกายใหม่นะครับทีนี้วิธีการเลือกที่เหมาะสมแน่นอนนะครับให้เลือกโรงงานผลิตที่มีมาตรฐานมันดูง่ายอย
โอเค
อย คุณต้องมีอยู่แล้ว
โอเค
นะครับในเรื่องของมาตรฐานโรงงานที่มัน advance ขึ้น เอช เอ ซี พี ไอ เอส โอ อันนั้นก็ถ้าเลือกได้ก็ดี
ครับ
นะครับแล้วก็สำคัญเลยก็คือส่วนผสมมันจะมีที่เป็น BCAA เพียวๆแบบนึงกินยากหน่อยแหละแต่ว่าคุณสามารถไปผสมกับเครื่องดื่มอะไรของคุณเองก็ได้อันนั้นก็เป็นวิธีนึงที่จะเลือกหรือที่มันง่ายกว่านั้นก็คือที่เขาทำเป็นรสชาติมาแล้วคุณก็จะดูหน่อยว่ามันเติมน้ำตาลไหม
อือฮึ ครับ
คุณต้องการมันหรือเปล่าล่ะน้ำตาลถ้าคุณไม่ต้องการคุณก็จะหาสูตรที่มันไม่มีน้ำตาล
ครับ ครับ
อะไรแบบเนี้ย
ผมคิดว่าอันนี้เป็นอีกอันหนึ่งที่ผมว่าเราดึงขึ้นมาพูดคุยกัน แล้วก็ลงลึกในส่วนของ BCAA แต่ผมจะบอกว่า part ต่อไป ผมจะพาทุกคนลงลึกไปอีก ไปถึงการผลิตเพื่อให้เราเข้าใจจริงๆว่า BCAA มันคืออะไร แล้วมันมาจากไหนผลิตมายังไง ถ้าใครอยากรู้ลึกกว่านี้ไป part ต่อไปกับ You Are What You Treat นะครับ